ครับวันนี้แค่ก็คลิปนี้ก็จะมานำเสนอ เมื่อท่านทั้งหลายนะฮะเดินทางไปที่งานพุทธาภิเษก ท่านเคยสังเกตหรือมีความคิดยังไงนะฮะที่ว่ามี ด้ายฝ้ายมงคลที่อยู่บนหัวและห้อยระย้าลงมานะฮะเมื่อห้อยระย้าลงมาแล้วก็ เรานั้นนะฮะก็จะนำฝ้ายด้ายมงคลนั้นมาจับ นะฮะในการสวดบริกรรมพระคาถา หรือนอกเหนือจากนั้นเราก็จะนำมาเวียนใส่นะฮะใส่กระหม่อมใส่กระบาลของเรา แล้วก็สวดพระคาถา นะฮะบางงานก็ตลอดสอดแจ้งบางงานก็จะมีการ ตามสมควรแก่เวลาในตรงนั้นในงานพิธีพุทธามหาภิเษกก็ดี พิธีพุทธาภิเษกก็ดีคำว่าพิธีมหาพุทธาภิเษก เป็นพิธี ที่ยิ่งใหญ่และอลังการ คำว่ามหาคือใหญ่อยู่แล้วนะฮะฉะนั้นแล้วก็จะมีพิธีพุทธาภิเษก และก็จะมีพิธีมหาพุทธาภิเษกนะฮะก็คงเข้าใจในเรื่องของความหมายทั้งสองอย่าง ฉะนั้นแล้ววันนี้ตัวผมเองก็จะมาแนะนำ ในเรื่องของ ด้ายฝ้ายมงคล นะฮะที่ห้อยระย้าลงมาและก็เราก็มาจับบริกรรมพระคาถานั่นหมายความว่าในเบื้องต้นเรามาเข้าใจตรงกันว่า คนเรานั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุก็ดีไม่ว่าจะเป็นสามเณรเถรชีนักบวชในการสั่งสมบารมีมาไม่เหมือนกัน นะฮะการสั่งสมบุญญาธิการมาไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างพระโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระองค์ มากด้วยฤทธิ์และเดชนะฮะสามารถขึ้นไปดูสวรรค์และนรกได้ และก็องค์พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระองค์ มากด้วยเฉียบด้วยปัญญา มีปัญญาที่เฉียบแหลมและเฉียบคมสามารถนับเม็ดหาฝนที่หยดลงมาจากฟากฟ้าได้ นี่คือนะฮะเรื่องของเดชและคุณ ของอัครสาวกของแต่ละองค์ ของพระพุทธเจ้า ยกตัวอย่างอีกพระศิวลี นะฮะท่านเป็นผู้มีโชคลาภสักการะมาก ในตำนานและพุทธประวัติท่านก็คงเคยอาจจะได้ยินและได้เรียนรู้ศึกษา ในเรื่องของโชคลาภสักการะแห่งองค์ศิวลี บ้างมาพอสมควรนะฮะบางท่านก็อาจจะรู้เยอะกว่าผมด้วยซ้ำไป นะฮะในเรื่องของโชคลาภแห่งองค์ศิวลี จะมาพูดถึงว่าทำไม พิธีพุทธาภิเษกหรือมหาพิธีพุทธาภิเษก จึงใช้คนเยอะและก็จะมีฝ้ายด้ายมงคลที่ห้อยระย้าลงมา และก็ให้เราท่านได้จับและสวดสาธยายบทบาทพระคาถาร่วมกัน ในราตรีหรือในการหรือในงานพิธีในตรงนั้น นั่นหมายความว่าเราสั่งสมบุญมาไม่เหมือนกัน นะฮะบางคนอาจจะสั่งสมบุญมาด้วยเมตตามหานิยมอันล้นพ้น หรือบางคนบางท่านอาจจะมีบุญญาธิการในเรื่องของโชคลาภสักการะ แต่บางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องของชนะมารสยบมารปราบมารนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตราย ในตัวแต่ละคนแต่ละองค์แต่ละท่านอาจจะมีความแตกต่างออกไปในตรงนั้น จึงเป็นที่มาในการสวดสาธยายจึงใช้บุคลากรเยอะ นะฮะเพื่อจะได้ส่งเสริมเพิ่มให้เป็นพลังภายนอก เพื่อให้เป็นพลังภายใน เพื่อให้เกิดความเข้มขัง เพื่อให้เกิดก่อให้เกิดเป็นพลังหล่อหลอมในชีวิตจิตวิญญาณ แล้วพุ่งทะยานเข้าไปสู่ด้ายฝ้ายมงคลในตรงนั้น นะฮะแล้วลงไปสู่จุดโฟกัสในเรื่องของวัตถุมงคลในตรงนั้น เพื่อก่อให้เกิดมีความเข้มขัง ให้มีพลังมหาศาล อันนี้คือศาสตร์แห่งความเชื่อในเรื่องของมโนจิตวิญญาณที่สืบทอดกันมายาวนานพอสมควร ฉะนั้น จึงตอบได้ในเบื้องต้นว่าในการสวดพิธีพุทธาภิเษกหรือมหาพิธีพุทธาภิเษก หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับ ความรู้ในตรงนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้ทุกท่านนำไปพิจารณาใคร่ครวญและไตร่ตรองดูว่าจะจริงหรือไม่อย่างไร ในการที่นำมาอธิบายขยายความในเบื้องต้นโดยย่อพอประมาณในคลิปนี้สำบายดี